คดีภาษีหุ้นชิน 20 ปี บทสรุป ทักษิณ อัศวินคลื่นลูกที่ 3 คุณรู้ไหมว่าคดีภาษีหุ้นชินที่ยืดเยื้อมานานกว่า 20 ปีมีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลัง นี่คือเรื่องราวที่คุณอาจพลาด ในปี 2530 ถึง 2540 ทักษิณ ชินวัตรผู้ก่อตั้งบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นจำกัด มหาชน ที่เริ่มต้นจากธุรกิจคอมพิวเตอร์และเติบโตขึ้นเป็นผู้นำในธุรกิจโทรคมนาคมก่อนที่จะเข้าสู่การเมืองแต่ที่น่าสนใจคือการขายหุ้นผ่านบริษัทแอมเพิลริชและบุตรทั้งสองซึ่งนำไปสู่คดีภาษีหุ้นชินที่ยั่วยุระยิ่ง แต่ที่น่าประหลาดใจคือกรมสรรพากรเคยประเมินภาษีกับบุตรทั้งสองแต่ศาลเพิกถอนเพราะชี้ว่าทักษิณเป็นเจ้าของที่แท้จริงต่อมาจึงมีการประเมินภาษีกับทักษิณโดยตรงเป็นเงินกว่า 1.76 หมื่นล้านบาทแม้ศาลภาษีอากรกลางและศาลอุทธรณ์จะพิพากษาเพิกถอนการประเมินภาษีเนื่องจากกระบวนการไม่ชอบด้วยกฎหมายแต่ศาลฎีกาได้มีคำพิพากษากลับให้กรมสรรพากรเป็นฝ่ายชนะคดี จุดที่น่าทึ่งคือศาลฎีกาวินิจฉัยว่าทักษิณมีเจตนาปกปิดการถือหุ้นเพื่อประโยชน์ทางการเมืองและทางภาษีซึ่งเป็นบทสรุปของคดีที่ยืดเยื้อมานาน 20 ปีและนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของผู้คนอาจไม่เคยรู้คดีนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องเพียงแค่การประเมินภาษีแต่ยังเปิดเผยเจตนาและกลยุทธ์ที่ซับซ้อนของบุคคลที่มีอิทธิพลในการเมืองและธุรกิจ คำถามที่น่าสนใจคือทำไมทักษิณถึงต้องปกปิดการถือหุ้นมีเหตุผลทางเศรษฐกิจหรือเป็นเพียงการหลบเลี่ยงภาษีและที่สำคัญคดีนี้มีผลต่อภาพลักษณ์ของทักษิณและความน่าเชื่อถือของระบบการเมืองได้อย่างไรคุณเห็นยังไงกับเรื่องนี้มาร่วมอภิปรายในช่องคอมเมนต์เถอะ